ในช่วงนี้
และวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ เราก็ได้มา ดูพันธุ์ข้าวนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวลืมผัวนะครับ ซึ่งผมก็สั่งมา จากภาคเหนือนะครับ แล้วก็ได้เตรียมพันธุ์ข้าวเป็นข้าวที่ผมปลูกเองนะครับ แล้วก็ค้างอยู่ประมาณสามปีนะครับ วันนี้ก็ได้เตรียมเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาแช่นะครับ แช่พันธุ์ข้าวนะครับ แต่ไม่มั่นใจนะว่าจะงอกหรือเปล่านะครับ แต่จะลองต้องลองทำดูนะครับ แล้วก็เป็นสวนเจนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวที่ผมสั่งมา โอ้ ห้าปีแล้วครับ ลืมนะ ไม่รู้จะงอกหรือเปล่าครับ ก็ต้องลองดูนะครับ นี้ผสมนะครับ ตอนนี้ ดูเราก็ดูนะฮะ เม็ดข้าวก็จะดำๆนะครับ เพราะว่าเขาเป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ลืมผัวนะฮะ ไม่รู้ว่ามีผัวกี่คนนะเราไม่รู้นะฮะ แต่ว่าเราก็มาใส่โอ่งนะครับ เป็น ใส่ ปุ๋ยขี้ค้างคาวไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันกลมกล่อม แล้วก็ใส่สูตรพิเศษนะครับ ตัวนี้สูตรพิเศษนะครับ เป็น ปุ๋ยนะฮะ ปุ๋ยทางทางทางใบนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาผสมใส่นะครับ เพื่อให้ กล้าของเราอาจจะเป็นตัวได้ดีนะครับ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปจน จนเต็มโอ่งนะฮะ เพื่อให้ ข้าวพันธุ์ที่เมล็ดดีๆนะครับ ได้ตกไปอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็เราก็คัดเมล็ดลีบออกนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาคัดเมล็ดลีบออกนะครับ หลังจากที่เราแช่พันธุ์ข้าวแล้วนะครับ ใส่น้ำไปเรื่อยๆนะฮะ ใส่น้ำไปเรื่อยๆจน เต็มที่นะครับจนเต็มที่นะครับ จนได้ระดับพอดีนะฮะ ตัวนี้คันนะครับคันเป็นอะไรที่แพ้ง่ายมากๆเลยนะครับ ใส่น้ำไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็เต็มโอ่งนะฮะ พรุ่งนี้เดี๋ยว รออีกสักครู่นะครับ พอน้ำเต็มในระดับที่เราต้องการ เราก็ใส่โดบก่อนครับ <laughs> ขาดไม่ได้เลยช่วงนี้ อ่ะ เสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็น้ำได้แล้วนะครับ เราสาด ได้ทุกอย่าง เราไม่ได้คัด เศษไม้เศษดินออกก่อนนะครับ เราเพียงแต่ว่าเรามาแช่เลยแล้วเราจะยกออกหมดนะครับ สำหรับพันธุ์ข้าวเม็ดข้าวที่ฟันฝ่อนะครับ ก็ เสร็จแล้วนะฮะ เช็คเสร็จแล้วเราก็ดำเนินการล้างไม้ล้างมือนะครับ เพื่อที่จะ เคลียร์ความสะอาดปิดฝาโอ่งนะครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ ว่ามันจะออกมายังไง